พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอีกรอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ พอดีจะมาอัดคลิปก่อน ส่งงานว่างั้นเถอะ แต่ตัวนี้ลูกค้าจะมารับเองนะครับ วันนี้มารีวิวรุ่น 3600 อีกตัวนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ จริงๆแล้วรุ่น 3600 เนี่ยมันเป็นรุ่น แรกๆที่ผมทำเลยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมทำใช้เองครับ ที่ใช้เปิดช่วงสงกรานต์นะครับ เป็นตัวเนี้ย พอดีวันนี้จะจับมา ให้ดูเล่นๆนะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวลูกค้าสั่งทำครับ ตัวนี้ เป็นหน้าสุรเดชครับ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน สนใจรุ่นไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ครับ บางรุ่นก็มีของบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ สั่งก็ไม่ช้าเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมารีวิวสเปคตัว 3600 ให้ดูครับ ตอนนี้ใช้ไดโอด 50 แอมป์ 4 ตัวนะครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ ข้างละ 20 คู่ครับ ท่อละ 20 คู่ วันนี้จะดูมืดๆหน่อยนะครับ มัน ฝนจะตกเลยครับ มันรู้เป็นยังไง แต่เมื่อวานละ คาปาหมื่นไมโคร100 โวลต์ 10 ลูกครับ ไดเป็น full bridge นะครับ เป็นเครื่อง full bridge ครับ ตอนนี้ขนาดกล่องสูง 4 นิ้ว 4.2 นิ้วนะครับ ลึก 24 ครับ หม้อแปลงเราใช้ไฟ ไม่โฟกัสครับแป๊บนึงนะ ไฟ AC 60 0 60 ครับ ลูกนี้ 40 แอมป์นะครับ ค่ายดังจาก สมจิตเพชรบุรีครับ ช่างสมจิตครับ หม้อแปลง รีวิวหม้อแปลงให้เขาหน่อยไม่มีค่ารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกครับที่ผมทำ ก็จะเห็นว่าการเดินสายการอะไรก็ยังไม่พัฒนานะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ตัวนี้ถ้าใครติดตามผมมานานนะครับ จะเห็นคลิปตัวนี้ที่ผมเปิดช่วงสงกรานต์นะครับ เป็นเครื่องตัวนี้ครับ ดูการเดินสายก็จะอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ อยู่ข้างบนครับ ตอนนี้ก็เป็น full bridge เหมือนกันครับ ตัวนี้เครื่องไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรเลยนะครับทำใช้งานแค่ครั้งสองครั้งเองครับ ถ้าใครจะเอาก็ขายนะครับเครื่องนี้ ขายไป 14,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามจริงครับเป็นตีเป็นเครื่องมือสองครับ แต่ก็ไอ้ไส้ในมือหนึ่งนะ แต่กล่องเป็นกล่องมือสองครับ แต่สภาพยังสวยเลยครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องตัวใหม่กันดีกว่า ตัวนี้เป็นท่านลูกค้าโอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเจ้าของเครื่องเห็นแล้วรบกวนโทรมาด้วยนะครับ เป็นเครื่อง 3,600 full bridge ครับ ตัวนี้สเปคขับ 18 นิ้ว หรือ 21 นิ้วก็ได้นะครับ ข้างละ 2 ดอกครับ ก็คือเครื่อง full bridge นะครับ มันจะจำกัดดอกนิดนึงครับ แต่แรง แน่นอนครับ พี่ๆจะเห็นควันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าควันอะไรครับ เล่ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น 2,000 นะครับ 2,000 หน้าสุรเดชครับ ราคา 11,800 บาทครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้ผมทำเซฟไว้เพื่อลูกค้าต้องการนะครับ ท่านไหนจะเอาก็ติดต่อมาได้เลยครับ มีของพร้อมส่ง ตัว 3,600 ราคา 17,500 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับหม้อแปลงใหญ่มากครับ เป็นสั่งพันธุ์พิเศษครับหม้อลูกนี้ หรือถ้าลูกค้าท่านไหน ชอบหน้าอื่นนะครับ สามารถสั่งได้ครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ